ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะแหนมปีกไก่ทอดเหลืองน่าทานมากเลยค่ะ เรามาชิมแหนมปีกไก่ทอดสิคะ ว่าจะอร่อย น่าทานแค่ไหน สวัสดีค่ะมาพบกับครัวแม่เก๋แล้วนะคะวันนี้วันนี้ครัวแม่เก๋จะทำเมนูแหนมปีกไก่ทอดสิ่งที่เตรียมไว้ก็มีปีกไก่ค่ะปีกไก่หนึ่งกิโลนะคะแล้วก็กระเทียมข้าวเหนียวพริกไทยเกลือ เดี๋ยวเรามาโขลกพริกไทยกันนะคะใส่พริกไทยลงไปค่ะแล้วก็โขลกให้ละเอียดนะคะ พอพริกไทยเริ่มละเอียดก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วเราก็นำข้าวเหนียวนะคะ มาล้างน้ำก่อนนะคะล้างเพื่อไม่ให้เม็ดเขาติดกันค่ะ เราจะพักให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างปีกไก่นะคะใส่เกลือลงไปค่ะ คลุกเกลือนะคะ ขยำขยำ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เราก็ได้ปีกไก่ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพักให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะไก่นะคะมาเทใส่ถาดนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ค่ะอเนกประสงค์ค่ะซับน้ำให้แห้งนะคะ เราก็นำปีกไก่ค่ะใส่ชามอีกทีนึงค่ะแล้วก็ใส่พริกไทยกระเทียมนะคะ เกลือสองช้อนนะคะ ถ้าใส่เยอะก็จะเค็มค่ะถ้าเราใส่น้อยนะคะแหนมปีกไก่ก็จะไม่เป็นค่ะ ให้พอดีนะคะสองช้อนพอดีค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ แหนมปีกไก่ค่ะเราทำเยอะๆนะคะเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะแล้วเราก็นำมาทอดทีละน้อยได้ค่ะ แล้วเราก็นำใส่ถุงนะคะ แล้วก็รีดอารมณ์ออกให้หมดนะคะ แล้วก็หมุนรีดลมออกให้หมดนะคะ ใช้หนังยางมัดไว้ก่อนค่ะ เราก็ได้แหนมปีกไก่ค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สองคืนนะคะเดี๋ยวค่อยนำมาทอดค่ะเมื่อครบสองวันเรามาดูแหนมปีกไก่ที่เราทำไว้นะคะ ก็เทใส่ถาดเลยนะคะ เนื้อกำลังดีเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะแล้วก็นำเอาข้าวนี่ออกก่อนนะคะ เราก็ได้แหนมปีกไก่ที่สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งเพื่อให้ข้าวเหนียวที่อยู่ในไก่เนี่ยค่ะอ่อนตัวลงนะคะ เดี๋ยวเรามานึ่งปีกไก่นะคะ เราจะนึ่งไว้ห้านาทีค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เมื่อครบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไก่นี้ไปทอดนะคะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันใส่เยอะเลยนะคะ พอน้ำมันเดือดก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ แม่เก๋ทอดทีเดียวเลยนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แหนมปีกไก่ทอดเหลืองน่าทานมากเลยค่ะ ก็นำข้าวลงมาทอดนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักพัก ไว้ก่อนค่ะ เราก็นำข้าวที่เราทอดไว้ค่ะมาโรยตรงไก่อีกทีค่ะ ช่างน่าทานเหลือเกินค่ะ แหนมปีกไก่ทอด เราก็ได้แหนมปีกไก่ทอดที่หอมเหลืองน่าทานมากเลยค่ะ ถ้าชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดปุ่มติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะคะ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ